สวัสดีครับ วันนี้จะไปตกหมึก หน้า เกาะมุกนะครับ ไปบ้าน โพน้ำนะครับโพน้ำเกาะมุกนะครับ ว่าไปแถวไหนบ้างน้องพี่
ไปที่ หน้าเกาะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าข้างเกาะประมาณเที่ยง
ครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับวันนี้ว่าเราจะได้หมึกกันสักเท่าไหร่ ครับผมมาชมกันเลยครับ ไหนนู่
เนี่ย
เนี่ย
ก่อนที่ถึงง่ายเดี๋ยวนี้ ไปเอามุด ไปเอา
เนี่ยพี่อย่างนั้นเหรอ นี่ครับ
กินข้าว
เนี่ยนะ
นี่เรากินความมุดเลย
โอ้ยนี่เต่ามึกเลย เต่ากุ้งเลย
เต่าคนนี้
ครับผม
เดี๋ยวต่อแล้วจ้ะ เดี๋ยวต่อแล้ว
เหนียว
บีบก่อน
ล่ะเพื่อน
ฮะ เรื่องใส่กัน
โอ้ยเต้ากุ้งพอดี
มันว่ากันอย่าง
โอเค มาแล้ว
ไอ้ดิเก็บกินนะเก็บกินนะคุณปอครับผมคุณปอ นี่ นะ
มา
ไม่ ไอ้เพื่อนเอาอีกไงเอาอีกเอาอีก ครับผมตัวไม่ใหญ่
ใส่ตาตาเลยเบื่อ
มัน ตอนนี้ครับปอดไอ้นุกเลยอ่ะ ไอ้ย้อยย้อยไม่จับพลิก
เดี๋ยวป้ากูปากก้า ให้เราได้คลิปไปก่อนเนอะ
มาแล้วนะจ้ามาแล้ว
ใส่โอเคอยู่
โอ้
โอ้โหเยอะนะ
เอ้ยก็ได้อยู่
ใส่นี่10 โลเลย
มัน
10 โลคือ
เห็นไหมมึกวันนี้
มึงตังมาแล้ว
มึกตรังครับมึกตรัง
เจ๊สู้ๆ
อุ้ย
ไหมไม่นะ
นั่นตามมาไหนดู ตีไปพอตีไป
ทำแล้วแล้วเพื่อน พุ่งแม่นั้น เทสกล้อง
โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับโดนทุกคนนะครับ
เราไม่ได้ตัวโปภูเก็ตคุ้มไม่ได้
นี่ นะครับผม ตัวช่วยเว้ย
โอ้
โอ้ย
ฝังได้มาเลย
มาจะไหนก็มานะ
ต้องมา ตกแล้วเร็ว เดี๋ยว เอาเนี่ย
กล้องเราทำไมตัวเล็กจังวะ
แล้วสองคันเลย
นั่น โดนแล้วจ้า พี่อย่าตีไปตรงนี้นะ ใส่แว่นไป โดนแล้วจ้า สองไม้ติดสามไม้ติด ไซส์เดียวกันทั้งนั้นเลย
ฮะ มานะ
ติดเอา
เปลี่ยนเลยแบบ เปลี่ยนลังเลย ใส่เป็นลังงานอ่ะ
บอลคูดแมน
ฮะ
บอลคูด
<laughs>
ได้
วันนี้มันกล้าเชือดเราเลยนี่
เสียค่าเรา
ตายเลยอ่ะ มาโดนเชือด
เราค่าเสีย
ตึงกอหมก
โอเคครับ ไม่ทิ้งขวดนมทีครับ
มาอีกแล้วนะครับ
ตัวนี้
เดี๋ยว
อย่างเงี้ยเลยผม
โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับไม่ เดี๋ยวแป๊บ มอง
มาแล้ว ไปเอาทำลูกเลย มันเดิน ติดแล้วใช่ไหมในคลิป
ติด
ผมว่าแบบ
มองมาแล้วจ้ามองมาแล้วจ้า
มองตกมึกครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มัน จะเป็นเลี้ยว
ได้ฟันอยู่นี้ตัวเปียกมันเลย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ได้ฟันอยู่
จะผ่านโยนหรือวะ
มันเปียกซึ่งมันไม่เคยนี้
โอ้บุกแก๊สผมแล้วนะมัน
สองตัวแล้วนะครับ สองตัวแล้วนะครับ
ร้อนใช่ไหม
มัน ปล่อยเหยียบเรือนั่นเลย
มัน
นี่เลยครับผมมึกครับผมมึก นี่มาที่
ตีได้โรแล้วบอตดโม่วันนี้ อันกินเอง
หมดเลยนะครับ
เป็น
มึกเล็กก็ไม่เปลือ
มันคือมันจะจับร้อยจับร้อย
ไม่ได้กิน
กระมัง
ไม่ได้กินดี พอเมื่อกินกินไม่ลงนี่
ไอ้มึกกินนี่
นั่นไง
เดี๋ยวปุ้งปุ้งก่อนว่าเนาะ
ฮะครับผมนะไม่ไปเลยไปเลยเดี๋ยว
ไม่เป็นนะ
ครับผมไม่เปลือไม่เปลือ
เดี๋ยวผมกินเดี๋ยว
กินป้างกินป้าง
กินลาเดี๋ยว
ได้รับเครื่องก่อนรับเครื่องก่อน รับก่อนนะ โดนแล้วนะครับสองตัวติด พอตีได้ไหม
บีบคอก่อนบีบคอ
พอน้ำพอแดดร้อนนะ
โอ้ยญี่ปุ่นนู่นเลยเด้
ไอ้ยะ เอ้ยยังเล็กกว่ากุ้งอ่ะ ตั้งอันนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมนี่
เดี๋ยวไม่จำเป็นต้องเป็นยามาใช่ไหม
มัน
พุงช้อปปี้เอากินนี่
พอให้จมมานะคิดกันนะ ตาล สีเขียวไม่แดก แต่มาแล้วนะครับหลกมึกกันคือมึกกับ ยกเลยยกเลย โอ้ยฟุกแล้วฟุกแล้ว
คนมาเลยป่า
แสดงว่าเป็นเรือเป็นเรือ
จับตั้งเลยจับตั้งเลย
เอง
ร้อนจริง
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนะครับโดนอีกแล้ว ขอพบมาเลยเลย โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับ
ป่าได้วะ
มง
ป่า
โอ้ย
วรกต
นะครับนี่นะครับน้ำจอกอิด
เดี๋ยว มองครับ
นี่นะครับมงนะครับ
มองก่อนมุกครับ
โอเค
ได้
หลุมนี้
มัน
ไรเฟิลอยู่
ร้อนยังไง
มัน
มาเด้อ เพื่อน ข้าวไปแล้วเอาว่าไปนู่น จับ
จับเหรอ
แล้วไม่เชื่อย่อมไปอ่ะ
เอาน้องตั้งลำไหมน้อง
ตั้งไหมตั้งแกโก้ก็ได้เพื่อนแต่ว่าร่วมตัวเองนะ แต่ก็เดี๋ยวมันไปมานี่ตัดลม
เพื่อน นี่มาเดี๋ยว
มาแล้วนะครับอีกตัวนะจ๊ะ
เออ ไม่มัดนี่
<laughs>
ใส่นี่เราว่าจนไปเจอที่แปะบ้านผมมันเรา108
นี่นะครับนี่นะครับหมึกนะครับ
ครับ
โอเค
ปลาเสียภูเก็ตวัวคอมาค่าครับ
<laughs>
ขอลุกนอนร้านแล้วก็
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อเรามันผ่านนะ